ค่ะเราทราบว่าไม่สบาย ก็เลยเป็นห่วงเป็นใยก็ต้องไปสอบถามให้หน่อยว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างคะคุณหัวเห็ด โหมงานหนักจนป่วยนะคะ ต้องนอนโรงพยาบาล1คืนเต็มค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มเสียงดีของบ้าน True AF คชานนทนันท์หรือว่าคชา AF8 ที่ป่วยด้วยอาการกรดไหลย้อนแล้วก็พักผ่อนน้อยทำให้ต้องเลื่อนงานออกไปหลายงานค่ะ True Insight ก็ไม่รอช้านะคะ รีบต่อสายตรงอัปเดตอาการล่าสุดจากปากเจ้าตัวมาให้ได้ฟังกันค่ะ
ดีขึ้นแล้วครับออกจากโรงพยาบาลวันนี้แหละครับ
อืมเล่าให้ฟังหน่อยตอนแรกเกิดอะไรยังไงขึ้นทำไมแบบถูกหามส่งโรงพยาบาล
ก็ คืนนั้นใช่ไหมฮะก็มี
ค่ะ
รู้สึกตัวเองไม่ค่อยโอเครู้สึกเหมือนแบบคลื่นไส้มวนท้องเนี่ยครับ
อือหือ
แล้วก็พอตกกลางคืนมาก็นอนไม่ได้มันร้อนๆตรงหน้าอก
อืม
ก็เลยแบบเฮ้ยตัดสินใจไปโรงพยาบาลดีกว่าประมาณตอนตี 4เนี่ยครับ
คุณหมอว่ายังไงบ้าง
ก็คุยกับคุณหมอหมอบอกว่ามัน ดูอาการแล้วมันยังไม่น่าจะใช่กรดไหลย้อนนะครับหมอบอกว่าน่าจะเป็นที่อาหารเป็นพิษแล้วก็ลำไส้
ค่ะ
อักเสบเพราะว่า
อืม
ท้องเสียหมอไม่ได้พูดเรื่องว่าอาการรุนแรงหรือเปล่าครับผมแต่ก็พักประมาณคืนหนึ่งก็ดีขึ้นเยอะเลยรู้สึกดีฮะหลักๆมันคือปวดท้องพอมันหายปวดท้องปั๊บแรงมันก็เริ่มมา
ค่ะ อาหารทานได้ปกติแล้วเนาะ
ก็ยังเป็นอาหารอ่อนอยู่ครับผม
คุณหมอให้ระวังเรื่องอะไรบ้างไหมคะตอนนี้
ก็เรื่องนั่นแหละฮะ เรื่องทั่วไปอะทานอาหารให้ตรงเวลาแล้วก็
อือหือ
ระวังอย่าเพิ่งเป็นอาหารรสจัดหรืออะไรเงี้ยครับผม
อย่างวันนี้ก็ไม่ได้ไปคอนเสิร์ตเหมือนกัน
ใช่วันนี้ไม่ได้ไป Music for Giving ครับผมเพราะว่ายังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาล
อืม อืมเสียดายไหมคะ
ก็เสียดายครับผมที่ไม่ได้มีโอกาสไปร้องเพลงแต่ว่า เราก็ต้องคำนึงถึงสุขภาพเราเป็นหลักก่อนอยู่แล้ว
ดูแลตัวเองเนาะ
ว่าถ้าออกไปแล้วแบบเฮ้ยทรุดกลับมาอีกมันก็ไม่คุ้ม
ค่ะชาขอบคุณนะคะหายไวๆค่ะ
ว่า
ค่ะ
คชายังฝากขอบคุณแฟนคลับที่ให้กำลังใจเยอะมากๆนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้รับรู้แล้วก็ได้เห็นแล้วนะครับข้อความดังกล่าวเนี่ยทั้งทาง Twitter แล้วก็ Instagram พร้อมสัญญาว่าจะรีบหายและก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเลยล่ะครับ
ตอนนี้ก็ให้คชาพักผ่อนไปก่อนยังไม่ต้องรีบออกมาเอาให้หายขาดนะ จะได้มาร้องเพลงให้น้องแบบคนฟังกัน
เออ
มีความสุข
ใช่แล้วนะครับผมเคยเป็นอยู่รอบหนึ่งเหมือนกันนะผมว่าน่าจะเครียดหรือเปล่าหรือนอนน้อยด้วย
อาการประมาณนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับคือตี 4ด้วยนะเวลาเดียวกันตื่นมารู้สึกปวดท้องมากแล้วไม่ไหวแล้วแล้วแบบมันจะอ้วกอะไรอย่างเงี้ยครับเลยต้องรีบไปหาหมอคุณหมอฉีดยาไปเข็มหนึ่งปรากฏเอาหายแล้ว
อืม
นะครับไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกันโอ้กรดใน
โลกของคุณหมอไง <laughs> ประมาณนี้
<laughs> ไม่มันมีสารบางอย่างในตัวที่มันทำให้นะมันไม่ปกติ
อ่ะก็ อย่าเครียดก็แล้วกันนะคะทุกคน
ใช่แล้วนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยยิ่งช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับมาต่อที่
ค่ะ